ทุกคนครับวันนี้พี่นัทจะพาทุกคนไปเจอกับเกมโปเกมอนเวอร์ชั่นผีสิง เกมนี้เป็นเกม fan-made นะ ไม่ใช่เกมของ Nintendo จริงๆนะ แต่ว่าคือในโปเกมอนนะครับ มันจะมีแบบ monster ที่เป็นประเภทผีอยู่ พวกเกงก้า Ghost อะไรเงี้ยเขาเอาตัวพวกนั้นน่ะมาทำเป็นเกมสยองขวัญ จะน่ากลัวแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันในวันนี้นะนี่เขาเกริ่นเรื่องเข้ามาในคฤหาสน์หลังหนึ่ง The Old Chateau คฤหาสน์ผีสิงวึมนี่ฮะ มาอย่างหลอนเลยครับ และนั่นก็คือโปเกมอนตัวหนึ่งที่ชื่อ Ghost ในเกมนี้ครับเรามีไฟฉาย เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยเนี่ยบอกนะว่าเรามาล่าท้าผี แล้วคือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เวลาผมหันหน้าไปไหนก็ตามในเกมเนี้ย เสียงมัน surround ครับ เฮ้ยนั่นมีร่างสองด้วย ร่างสองชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้นะ ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามอ่ะ แต่มันเดินว่อนเต็มบ้านเลย ถ้าเราเดินไปเจอเขาได้เป็นไงฮะ ผีบ้านนี้หลอกเราหรือเปล่าหรือยังไง ฮัลโหล Ghost ฮัลโหล Ghost เฮ้เอ้าเชี่ยอ๋อคือห้ามโดนเลยนะ อาจจะได้รู้ไว้ คือไม่รู้ กูกำลังทักทายร่างหนึ่งอยู่ ร่างสองมาโผล่ข้างหลังกูไง กูไม่รู้ เอาใหม่ครับ แล้วภารกิจของเกมนี้คือ แต่ร่างหนึ่งมันไม่เป็นพิษเป็นภัยป่ะ ไหน เออร่างหนึ่งมันไม่ทำอะไร แต่ร่าง ไอตัวดุคือร่างสอง อ้าววิ่งไม่ได้ ว้า เกมนี้วิ่งได้แป๊บเดียวเหรอ หรือไงทำไมกูวิ่งแล้วมัน เมื่อกี้กูวิ่งไม่ได้วะ อ่าเนี้ยได้แล้ว เราหนีเลยแล้วกัน ฉีกไปซ้ายดิ ร่างหนึ่งไม่เป็นไรหรอก แต่คือเกมให้หาอะไรอ่ะ เราจะมาสำรวจคฤหาสน์หลังเก่านี้ดูว่า โอ้ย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 เฮียฉีกเลย What Poltergeist โอ้โห กูถามจริงเถอะ เรามาตามหาได้ที่นี่อ่ะ หัวใจเรามันเต้นตึกตัก ฉันมาทำอะไรที่ห้องนี้วะเนี่ย เท่าที่เห็นผมยังไม่เจอร่างสองแถวนี้ครับ เรามาแล้วไอ้เหี้ย รอตรงนี้ก่อน มันมุดเข้าไปใต้บันไดครับ แปลว่าใต้บันไดน่าจะมีห้องด้วยนะ คือผมอยากรู้ว่าภารกิจของผมมาทำอะไรที่นี่ ผมตามหาอะไรอยู่เหรอ เอ้า กูอีกแล้ว โอ้โห โคตรลึก วิ่งเลยครับ วิ่งไม่หยุดไม่หย่อนแล้วครับตอนนี้ แอบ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  บ้านโคตรใหญ่ นี่ผมวิ่งมามั่วซั่วไปแล้วเนี่ย แต่คือแบบ บ้านมันใหญ่มากครับ มีเขียนหัวใจด้วย โอ้แอบในนี้ได้ เคเค นี่กูเป็นเทรนเนอร์ที่ต้องการมาจับโปเกมอนผีเหรอหรืออะไร เสียงมันตึกตึกตักตักอะ อะไรอะ นั่นอะไรอะ อยู่ดีๆก็ทำบรรยากาศ โอ้ย โอ้ย ดับไฟไปก่อนเลยครับ มันไม่เห็นเรา เราวิ่งไปในนี้ What ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้มีแค่โปเกมอนเหรอเนี่ย มีเทรนเนอร์อยู่ด้วยเหรอเนี่ย แปลว่านี่อาจจะเป็นเทรนเนอร์ของ ghost ที่อาศัยอยู่ที่นี่ หลังนี้ล็อก ประตูนี้ล็อก โอ้โห โดนหลอกซะอย่างนั้น ชิบหายแล้ว ห้องไหนมาจากห้องไหนเนี่ย ห้องนี้เรามาแล้วเนาะ เสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย กูมันต้องมาเสียง เสียเสียงกรี๊ดเพราะโปเกมอนเหรอเนี่ย เฮ้ยคนละห้องนี่ว่ะ ก่อนหน้านี้เราเข้าห้องนี้ งั้นห้องนี้ไม่เคยเข้า เช็ค ห้องนี้ไม่มีตู้ให้แอบ แล้วก็ไม่มีของอะไรให้เก็บ โอ้โห มาไหม ถึงไหม จู เวน ไปตู้ ชิตโอ้ โอ้ยแม่งทะลุได้ลืมไปเป็นผีอะเรียกร่างสองมานะคือไอ้ร่างสองก็มีเยอะด้วยนะในบ้านเนี้ยตอนแรกเข้าใจว่ามีตัวเดียวเปล่าเลย นั่นไง เปล่าเลย ไปทางนู้นแล้วเราก็เฉียบไปทางนี้เดี๋ยววะ มันก็พอจะมีตู้ให้หลบอะไรอยู่บ้างอะนะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โอ้อย่าร้องอย่าร้องเอาโอ้โหโดนมันแล้วมันสโลว์รู้แล้วทำไมผมถึงวิ่งไม่ได้คือถ้าเจอไอ้ตัวเนี้ยมันทำ เหี้ยตัวนั้นเหี้ยกว่าวะ โอ้ยอย่าตามมันส มัน โอ้ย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  แต่ละสิ่งที่กูเจอนี่คือ อย่าตามได้ไหมเนี่ย แอบได้ไหมแอบก่อนเลย ไปจากกูซะโกส โอ้โหยืนจุ่มด้วย จุ่มหน้าตู้เหรอ โอ้โหกูก็ตายดิอย่างเงี้ย คือร่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยู่ใกล้มันเราจะสโลว์เราวิ่งไม่ได้ครับในขณะที่ร่างสองถ้าโดนคือตาย อะไรอ่ะ แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้คือเหี้ยอะไรวะ อยากรู้อยากลอง เป็นไรอะลูก มันไม่ทำอะไรเราแต่มัน โอ้โหกู แต่ละสิ่งที่กูต้องเจอในแต่ละวัน ผมว่า กูขอแอบหลังผีแล้วกัน กูได้ยินเสียงเหมือนร่างสองมาแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละกูว่า ไปแล้วครับ ใช่ไหมกูว่าแล้วเชียร์ เราต้องไปชั้นสองกัน กี้กูก็ตายชั้นสองเนี่ยแหละ แต่เมื่อกี้คือเราวิ่งเตลิดไปไกลเลยครับ ทางตันไหมเนี่ย อีกแล้ว นั่นอะไรอะ ลูกโลก กูซ่อนก่อนแล้วไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้ คือผมรู้แล้ว เอาหัวใจเต้นเฉย เราน่าจะต้องหาอะไรสักอย่างนะครับแต่ผมยังหาไม่เจออะ หัวใจเต้นทำไมเนี่ย ห้องแม่หญิงเหรอ มีอะไรปะเนี่ย หัวใจหยุดเต้นละ มันเต้นทำไมวะ เช็ค เอาอีกแล้ว อีเนี่ยนี่ อย่ากรีด อยากกรีดก็กรีดอ่ะ กูไม่แคร์มึงแล้ว โดนแล้ว slow ครับเนี่ย วิ่งไม่ได้ โอ้ย อย่ามา slow ตอนนี้สิ หนีมัน หนีมัน หนีตัวเล็กนี่ มึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะ เฮ้ย อะไรวะ อึ๊บอะ slow โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย ผีเบียด มึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาได้ยินไหม โอ้โห โอ้โห สิ่งที่กูตามหามาแล้ว ไอ้เหี้ย slow โอ้มึงมาครบเลยเนี่ย มึงมาครบทั้งแบบทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ย แต่ว่านะ เราไม่เคยขึ้นชั้นสองตรงนี้เลยนี่ว่า แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย กูก็วิ่งดิ โอ้โห ได้เหรอครับแบบนี้ เกิน มีตุ้งแช่ดักด้วย การหลบในตู้นี่มันช่วยอะไรกูจริงไหมเนี่ย หรือยังไง ไอ้เชี่ยตัวเล็ก ตัวใหญ่ไปแล้ว เหลือตัวเล็กเนี่ย อย่าวะ อย่าขวางวะ มึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหา นั่นอะไรเปล่าเนี่ย กุญแจ กุญแจห้องชั้น โอ้โห กุญแจห้องชั้นสอง second floor key แล้วประประตูอยู่ไหนอะประตูอะไอ้เฮียโดนแล้วปะเนี่ย วิ่งดิ วิ่ง วิ่ง โอ้โห มึงผีตัวเล็กมันเยอะมากเลยครับตุ้งแช่เราตรงนี้ เอาย้ายที่เหรอ กุญแจย้ายที่เฉยเลย อุ้ยอุ้ยอยู่นี่อยู่นี่ แล้วนั่นใช่เปล่า ใช่เปล่า ไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ใช่ คีย์สามเหรอ มีกี่คีย์วะเนี่ย ชิบหายแล้ว เหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งคีย์ กูนึกว่ามีคีย์เดียวแล้วจบเลย สรุปคือผมตามหากุญแจกี่ดอก แล้วไปไขที่ไหน โอ้ my god ทรมานไม่ใช่น้อย อย่างน้อยหาประตูที่ต้องไขให้เจอก่อนดิ กูวิ่งยับยับเลย โอ้แม่ง ต้องไปไขตรงไหนเนี่ย มีอีกไหมกุญแจ อ๋อมันจะมีพวกห้องที่ล็อกใช่ไหม ใช่ใช่มันมีห้องล็อกๆอยู่ไง โอ้ยไฟฉายเปิดไม่ติด เฮ้ยนี่อะไร The third puzzle piece Puzzle C นี่อะไร ฉันเดินไปรอบบ้าน เจอพลังงานที่ไม่มองไม่เห็น อากาศที่นี่หนักอึ้ง ฉันรู้สึกว่ามีคนจับจ้องฉันถึงฉันจะอยู่คนเดียว มีบางอย่าง วนเวียนอยู่ที่นี่ ฉันกลัวว่าฉันจะไปปลุกมันขึ้นมา ไม่ต้องกลัวนะ แม่งเอ้ย ของอะไรเต็มบ้านไปหมดเลย เออเก็บให้ครบนี่ โดยที่ไม่โดนผีหลอกได้ยังไงวะเนี่ย เสียงอะไรลือ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย โอ้โหย โอ้ไม่มีตู้ด้วยห้องนี้ โอ้ไม่มีตู้ให้กูซ่อนเลยเฮ้ย ยากอะเนี่ย โปเกมอนไม่ใช่เกมเด็ก กดอะไรดูไอเทมวะ ผีแม่งไม่ไปด้วย ต้องผ่านนะ สัญญา สัญญากับใคร สัญญาก็แค่ลมปาก ไปเหอะพ่อ อ๋อ ทางฝั่งนู้นปะ เลิกตามก่อนได้ไหมมึงอะ เลิกวนเวียนแถวนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งนี้เราเปิดหมดแล้ว เลี้ยวเข้าห้องไปดิ เออ มึงบั๊กมะเนี่ย แล้วเสือกไปทางที่กูจะไปด้วย เราต้องการเข้าห้องนี้แหละครับ ห้องที่มันวาร์ปเข้าไปเนี่ยแหละ แต่ผมจะต้องรอก่อนครับ เออ แบบนี้แหละ เอ้าไขไม่ได้ด้วยเหรอ แล้วกูใช้กุญแจยังไงอะ นี่มันบอกว่าอะไรนะ Puzzle Piece Collect หนึ่งทับสาม ไม่ต้องมาหลอกหลอนกู แม่งขวางทางเต็มไปหมดเลยเนี่ย ชิ้นส่วน puzzle นี่เจอแค่ชิ้นเดียวนะครับ ทำไงดีเนี่ย อีกสองชิ้นอยู่ไหนวะ ผมว่าชั้นสองผมก็เช็คจนทั่วแล้วนะ เพราะว่า เอาอีกแล้ว ซ่อนซ่อน เยอะไปอ่ะพวกมึงอ่ะ เฮ้ย ซ้าย เฮ้ย ขวา ไม่มี puzzle piece แล้วนะ โอ้โห จุกได้อยู่นะ อะไรวะเนี่ย เช็คดิ อุ้ย กุญแจดอกที่สองอะสิ ไอ้เนี่ยมันมันจุกว่ะ มันจุกว่ะ ผมจะลองกลับไปเปิดประตูบานนั้นนะครับ ดักด้วย เนี่ยดักกูเหรอ เยอะไปเฮีย โอ้โห หยุดก่อน ตู้ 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 ผมเปิดประตูโดยใช้กุญแจนะครับ หมายความว่า เราต้องเจอ puzzle ในห้องนี้ครับ กุญแจมีสามดอก โอ้โห แม่งยืนวิ่งอยู่ตรงนี้ กูจะออกไปได้ยังไง เสียงใกล้ขนาดนี้ ไม่คิดเลยว่าผมจะ ใช้ชีวิตอยู่ในเกมนี้ได้นานขนาดนี้ แต่คือสองดอกแล้วต้องได้แล้วครับ ไปแล้ว เหมือนจะไปแล้ว รอรอนึง โอเคโอเคโอเค มี puzzle piece ไหมนี่ไง นี่ไงสองชิ้นแล้ว ไอ้เฮียไอ้ผีเฮียมึงนี่ เฮ้ย ปล่อยกู ติด slow อีกแล้ว อีกชิ้นนึงอยู่ข้างล่างพวก โอ้ย slow หนักเลยครับ ขอวิ่งหน่อย โอ้ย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 มึง มึงมากองอะไรนี้สองสามตัวเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าผมว่าผมรู้จุดแล้วนะ ก็คือข้างบนมีสองอันแน่ๆครับ มาหาข้างล่างให้เจอดีกว่า ผมว่าข้างล่างน่าจะมีกุญแจเหมือนกันว่ะ มันต้องมีบ้างแหละ ฮะ ข้างล่างตั้งใหญ่โต ขอเช็คจุดข้างบนก่อนว่าจุดเดิมไหม เพราะถ้าตรงนี้มีกุญแจเนี่ยหมายความว่าจุดเดิมครับ ใช่ครับ อ่า อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ครับ เพราะผมจำทางได้อยู่ ทางของกุญแจดอกแรกอะอยู่ชั้นสอง ไปไหนวะเฮีย ผีแม่งหัวใจเต้นตึกตักตึกตักขนาดนี้ นี่ไง โอเค ไม่ยากแล้ว ถ้าของอยู่ที่เดิมทั้งหมด ผีเกิด ไม่เกิดวะ เกิด โอเค ทีนี้ไอชิ้นที่สามนี่ดิปัญหา ชิ้นที่สามมันต้องอยู่ข้างล่างเว้ยเชื่อป่ะ สัตว์กูวิ่งจูกทั่วบ้านแล้วมา เฮ้ย ห้องของเล่นเหรอ กุญแจชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห ผีมันเยอะไปป่ะ ห้องของเล่นชั้นหนึ่ง สัตว์กูจูโกดได้ว่ะ ก็มาดิครับ ไปเอาดอกแรกก่อน เอาของชิ้นแรกที่ยากที่สุดก่อนก็คือตรงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผีโคตรเยอะ ไปไหนแล้ววะ อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ นี่ไงเปิดวิดอาคีแล้วทำไมไม่มีของอ่ะ เอ้า ทำไมเป็นงี้อ่ะ เอ้าของหายไปไหนอ่ะ เอาแล้วเฮียบักวะเนี่ย ทำไมเปิดกุญแจแล้วไม่เจอของวะ ผมเก็บกุญแจครบสามดอกแล้วนะครับ ฉันได้ทำเกมบั๊กไปแล้วอย่างนั้นหรือ หรือนี่อะหรือ The Final Key งงเลย คือก่อนหน้านี้ มันต้องมีของตรงนี้สิ ตกลงมึงเปลี่ยนที่เหรอเนี่ย กุญแจมีสี่ดอกเหรอเนี่ย รูนี้อะถ้ารูนี้ไม่มีของแปลว่าน่าจะบั๊กแล้ว จริง นี่ไง ชิ้นที่หนึ่งอยู่นี่ ผมต้องพยายามไปหาไอ้นั่นด้วย ชิ้นที่สองอ่ะ โอ้โหเฮียเปิดหมดแล้วตรงนี้ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้เริ่มชำนาญทางในบ้านหลังนี้นะ ไอความกลัวอะไรมันหมดไปแล้วว่ะ สิ่งที่อยากรู้คือ puzzle หายไปไหนวะ มึงต้องเจอผีตัวนี้ เอาติดบั๊ก บั๊กไปดิ โอ้โห มึงสามสี่ตัว ไอ้เหี้ยคืองงว่ะ โอ้โห สุด งั้นแปลว่ากุญแจที่ผมได้คือกุญแจที่จะไขห้องทางนู้นนะครับ มาเลยมา มาเลย มาเลย งั้นเราไปห้องซ้ายก่อนเลยเดี๋ยว เผื่อเจอกุญแจขี้เกียจโยกบ่อยๆงั้นอันนี้เราต้องได้แล้วล่ะ อึด ชิ้นสุดท้ายคือห้องนั้นครับ ห้องผู้หญิงกรีด หาคน The Final Key ห้องน้องกรีด ดับไฟแป๊บ มาทางนี้ใช่หรือไม่อ๋อเจ้า ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดด้วย เฮ้ยมันเลี้ยวอะดิ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอาไอ้เหี้ยมาผิดห้องเหรอเนี่ย เกือบไป มีตู้ปะวะ ไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่มีตู้ด้วย รอบนี้โอกาสสูงสุดแล้วครับในแง่ของไอเทมแล้วก็ แม่งดัก เหี้ยดักโคตรเยอะเลย ไปให้ถึง เอาของมา ฮึ เย้ อ๋อยัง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  มันบอกให้หนี อยู่ทำเหี้ยครับ ไป เย้ออกเรียบร้อยอี puzzle สามอันเจอแม่งหลอกจนขนหายลุกแล้วเนี่ยผ่านเรียบร้อยครับผมเป็นเกมแนวแบบว่า ก็เขาเรียกว่าท้าทายนะท้าทายทักษะการเล่นคือเดี๋ยวผมอะเป็นคนไม่ชอบ stealth ผมชอบวิ่งเกมแบบนี้เลยไม่ค่อยเหมาะผมเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านในเวลาที่ใช้ไปเกือบสี่สิบนาทีนะครับก็ใครอยากลองโหลดไปเล่นนะฟรีๆนะแปะลิงก์ไว้ให้นะเป็นเกมของ fan-made เนาะเพราะฉะนั้นแบบถ้าอยากรู้ว่าจะหนีได้เหมือนพี่นัทหรือเปล่าก็ลองเข้าไปผีมันหลอกดูแล้วกันแล้วจะรู้ว่ามันน่ารำคาญวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ ปิดแม่ง